สวัสดียามเช้าครับ สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ ตาเหลี่ยมบ่ <laughs> สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ โอ้ย ยุงกัดข่อย ฝนลงเม็ดพี่น้องเอ้ย มันตกเมื่อคืนแล้วล่ะ แต่ตอนนี้มันก็ลงเม็ดอยู่นิดๆหน่อยๆเนาะ เมื่อคืนตกหมดคืน คืนตด โอ้ย ตด <laughs> ตกหมดคืนเลยเมื่อคืน เล่นลูกกลิ้งอยู่สวนรมณีนาถเนาะ ฝนตกก็บ่หยุดได้ข่อยก็ได้ มันบ่ได้ตกอันนั้นหรอก มันตกแบบริน ตกปล่อยๆเนาะ <coughs> สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 มันก็ไหลไปไหลไป พื้นมันเปียก โอ้ย 67 68 69 70 71 72 73 74 75 76 77 78 79 80 81 82 83 84 85 86 87 88 89 90 91 92 93 94 95 96 97 98 99 100 โอ้ย โอ้ย เมื่อย อย่าว่าบ่เมื่อยเด้อ ข้าวข่อยดำหมด เล่นสปริงจักคราว ฝนก็เริ่มลงเม็ดหนาขึ้นเรื่อยๆ โอ้ย นั่งพื้นอยู่ แต่ว่าก็เอานั่นฮองไว้เนาะ เดี๋ยวอันกางเกงเปียก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 โอ้ย เมื่อย คลิปนี้ก็พอแค่นี้แหละครับพี่น้อง พ้อกันใหม่มื้อหน้าเนาะครับ สวัสดีครับ